อ่านะครับ
แล้วเส้นยืดสายอีกสักสองสามท่านะคะ
สวัสดีครับ
เพื่อ
ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่า
โอกาสต่อไปนี้ขอ เชิญทุกท่านนะครับ
นะคะ
กับปี้
นำมาสู่
กับปี้กระเป๋า
กลุ่ม
อ๋อนะครับ
นะคะเนี่ยชอบ
กลุ่มสวนะครับสวยและว่องไวตอนนี้เรา
ไม่รู้
ฉันมีเพื่อนอย่างเธอเนี่ยฉันเลยก้าวร้าวจริงๆฉันเป็นผู้หญิงที่เป็นกุลสตรีมาก
กำลังอยู่กันที่ หาดบ้านกรูด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
เหมือนผ้าพับไว้อยู่บ้านนั่งร้อยมาลัย
คณะ สวที่มานี้เป็นคณะมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
เอาเดี๋ยว
ทั้งหมดมากัน
เชื่อไหมครับ
หกรถบัส
ไหนแม่บอกไม่เชื่อ
นะครับ ชายหาดที่เราเห็นอยู่นี้นะคือ
อ่าการบริหารนะคะ
สถานที่ที่เรามา
เดี๋ยวเราหันหลังเออหนูหันหลังจะได้ท่าเดียวกัน
ทำการอบรมกันนะครับ จะได้อาหารที่สดสะอาด
นะคะ เอามือซ้ายอ่ะพี่หนึ่งทำด้วยค่ะ
แล้วก็ได้อากาศที่สวย
มือซ้ายนะคะ ดูพี่ฝั่งหนึ่งจับหัว จับหัวค่ะแค่นี้พอ
ครับเพื่อสุขภาพของเช้านี้นะครับ
แล้วดันศีรษะ อ่า ดันอย่างนี้ค่ะ อ่าดึง ดึงนะคะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาเปลี่ยนฝั่งค่ะ หนึ่ง มีแถมเฮ้ยใจดีอ่ะก้มหน้านะคะให้คางเนี่ยชิดกับเอ่อเขาเรียกอะไรนะ อกค่ะอกรู้อยู่นี่นี่เขาเรียกอะไรไหปลา นะคะเอ้า ทำตามพี่หนึ่งอย่างนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ครับตอนนี้กำลังเป็นการออกกำลังกายอย่างง่ายๆนะครับ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบก็สิบนะคะแล้วก็เงยอีกด้านหนึ่งเงยให้ให้สุดเลยนะคะให้เรารู้สึกตึงนะคะสามสี่
ใน
หกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะนะคะที่หนึ่งหันหลังค่ะอ่าเอามือซ้ายนะคะ
ต้นแบบนะครับครูฝึกนะครับครูฝึก
วาดไปตามลำตัวอยู่ด้าน แค่นี้พอแล้วเอามือขวานะคะรอดใต้มือซ้าย แล้วดึงอ่าแล้วดึงดึงเข้าหาตัวนะคะนั่งตัวตรงๆนะคะหลังตรงๆนะคะให้รู้สึกว่าตึงช่วงสี่ข้างนะคะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเปลี่ยนฝั่งค่ะ งงแล้วทีนี้ไงไหม กับ ให้รู้สึกตึงนะคะด้านเปลี่ยนด้านนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะ แล้วสะบัดมือหน่อยนะคะ อ่า นะคะสะบัดมืออีกท่าหนึ่งนะคะมือขวา นะคะเอาไว้ที่ท้ายทอยนะคะนั่งตัวตรงๆนะคะนั่งตัวตรงๆมือซ้ายนะคะจับที่ข้อศอก นะคะ แล้วดึง ดึงข้อศอกเข้าหาตัวนะคะ ให้รู้สึกตึงนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะเปลี่ยนฝั่งค่ะ ค่ะ นับนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ค่ะสะบัดมือค่ะ โอ้ยเหนื่อยยังคะ หนูว่าเหนื่อยเหนื่อยนะคะเป็นการยืดเส้นยืดสายนะคะก่อนที่เราจะมาฟังการบรรยายนะคะ ก็วิทยากรเรามาแล้วนะคะ
มาแล้วนะครับ
ค่ะก็ยังไงเดี๋ยวเรามาฟังการบรรยายเรื่องการส่งเสริมการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุนะคะและการส่งเสริมการฝึกอาชีพการจัดกิจกรรมนันทนาการและการดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยวิทยากรจากชมรมผู้สูงอายุบ้านกูดณบ้านกูดอินวิวตำบลธงชัยอำเภอสะพานจังหวัดประจวบพบกับอาจารย์
สมชัยร่วมพลนะครับนักวิจัย ผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบ้านกูดนะครับข้าราชการอดีตข้าราชการครูบำนาญด้วยนะครับท่านคุณครูประชินรุ่งโรจน์วุฒิพงศ์ครับ ครับขออนุญาตแนะนำตัวแล้วก็ขออนุญาตนั่งนะ
จนะคะท่านสจดำรัสพุทธรักษาค่ะ นะคะอบต นะคะอีกหนึ่งท่านนะคะ เข้าร่วมด้วยหรือเปล่าเอ่ย นะคะเอาเอาท่านเดียวก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยว
นะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ผู้มีเกียรติทุกทุกท่านนะครับ
ครับก็ขอนำเสนอในภาคการออกกำลังกายที่
ก็ยินดีต้อนรับสู่ เมืองทองเนื้อเก้า
บ้านกรูดประจวบคีรีขันธ์กับทุกทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
มะพร้าวสับปะรด สวยสดหาดเขาถ้ำ งามล้ำน้ำใจนะครับนี่คือคำขวัญของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
แล้วก็กรุณาหรือโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ
นะครับก็ รุ่นนี้